มาต่อกันที่บทวิเคราะห์ทางการเมืองนะครับซึ่งได้มีการวิเคราะห์ว่าณเวลานี้นะครับคงเป็นเวลาที่ดีนะครับที่ทางด้านของฝ่ายค้านอย่างพรรคประชาธิปัตย์นั้นควรที่จะต้องมีการทบทวนนะครับแล้วก็ปรับกระบวนการใหม่เพื่อทำให้ฝ่ายค้านนั้นกลับมาเป็นขวัญใจของประชาชนอีกครั้งหนึ่งเพราะจากผลสำรวจล่าสุดนั้นพบว่าคนส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยกับการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจมีหนำซ้ำการอภิปรายในครั้งนี้ดูเหมือนว่ารัฐบาลนั้นจะเป็นฝ่ายรุกมากกว่าไปติดตามได้ในคอลัมน์อัปเดตครับ
มาติดตามคอลัมน์อัปเดตวันนี้จากหนังสือพิมพ์มติชนรายวัน จากคอลัมน์สถานีคิดเลขที่ สิบสอง เรื่อง พัดลมยังส่ายหน้า ในทางการเมืองระบอบรัฐสภานั้นโดยปกติคนไทยมักจะเชียร์ฝ่ายค้านให้ทำหน้าที่ตรวจสอบรัฐบาลอย่างเข้มข้น ชอบนักหนาเวลาฝ่ายค้านออกมาดักคอรัฐบาลใช้ลีลาเชือดเฉือนเล่นงานฝ่ายรัฐ ดูไปฟังไปก็เฮกันสนุกสนาน โดยฝากความหวังเต็มเปี่ยมให้เป็นตัวแทนในการควบคุมฝ่ายบริหาร โดยเฉพาะเมื่อฝ่ายค้านเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจได้เตรียมตัวเฝ้าจอทีวี ปูเสื่อเตรียมหมอนนอนดูแบบตั้งใจไม่ลุกไปไหน แทบจะเตรียมกระโถนฉี่มาไว้ใกล้ๆด้วยซ้ำ แต่ประหลาดไหมที่เมื่อฝ่ายค้านยุคนี้ออกข่าวโหมประโคมว่า จะยื่นญัตติซักฟอกรัฐบาลยิ่งลักษณ์แบบจัดหนักหลายประเด็น ไม่ทันไรมีสำนักสำรวจความคิดเห็นประชาชนออกทำโพล ผลคือคนส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยกับการยื่นไม่ไว้วางใจ ทำนองว่ารัฐบาลกำลังทำงานไปได้ดี อย่าทำให้การเมืองปั่นป่วนเลยดีกว่า แกนนำฝ่ายค้านคงงุนงงไปตามๆกัน กลับเข้าบ้านอาจสะดุ้งเมื่อเห็นพัดลมส่ายไปส่ายมา จนสุดท้ายต้องแสดงท่าทีว่าจะยังไม่รีบยื่นญัตติในเดือนนี้ รอไว้หลังพรบงบประมาณโน่นเลย ผู้คนทั่วไปส่วนใหญ่มองว่าเพราะผลโพลสะท้อนอารมณ์ของสังคมออกมาชัดเจนว่าไม่เห็นด้วย ทำให้ฝ่ายค้านต้องตัดสินใจเลื่อนไปก่อน ขณะเดียวกันมองเกมในสภาก็น่าหนักใจแทนฝ่ายค้าน ทั้งเรื่องเอกสารเกณฑ์ทหารอันอื้อฉาว ทำเอาภาวะผู้นำเสื่อมทรุดขนาดใหญ่ หรือแม้แต่ไฟใต้กำลังลุกโชน เป็นประเด็นร้อนที่สามารถเอามาถลกยิ่งลักษณ์ให้ย่อยยับได้ ปรากฏว่ามีข้อมูลเตือนเอาไว้ว่าตัวเลขสถิติเหตุรุนแรงในช่วงหนึ่งปียิ่งลักษณ์ลดลงไปจากรัฐบาลยุคก่อนเสียอีก อีกทั้งรูปธรรมการแก้ปัญหาของรัฐบาลนี้มีมากมาย ทั้งการเยียวยาชดเชยผู้ได้รับผลกระทบจากเจ้าหน้าที่รัฐย้อนหลัง การเข้าไปช่วยเหลือคนไทยที่ข้ามแดนไปทำงานในมาเลเซียหลายแสนคน ทั้งหลายทั้งปวงคือสองปีของประชาธิปัตย์ไม่มีรูปธรรมอะไรเลยในการคลี่คลายสถานการณ์ไปใต้ การอภิปรายไม่ไว้วางใจจึงทำท่าจะกลับข้างกันเสียมากกว่า ขณะเดียวกันพฤติกรรมของฝ่ายค้านในช่วงพิจารณาแก้รัฐธรรมนูญที่เปิดอภิปรายวนไปวนมาถึง สิบห้า วัน จนแทบจะเป็นครั้งแรกที่มีเสียงเรียกร้องจากชาวบ้านว่าการถ่ายทอดประชุมสภานั้นคงไม่จำเป็นต้องถ่ายเน้นกันทุกเรื่องก็ได้มั้ง แล้วตามซ้ำด้วยเหตุการณ์บุกไปกระชากประธานสภาลากเก้าอี้ปาหนังสือปาแฟ้มใส่ นี่อาจเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผลโพลออกมาแบบไม่สนับสนุนการทำหน้าที่ของฝ่ายค้านในกรณีนี้ เคยมีคำถามมาก่อนหน้านี้แล้วว่า ทำไมสังคมไทยยุคนี้ซึ่งมีภาพสะท้อนผ่านกระจกสังคมก็คือสื่อมวลชน บ่งบอกให้รู้ว่าเป็นยุคที่ชาวบ้านไม่ค่อยเชียร์ฝ่ายค้าน ถ้ายังเล่นการเมืองแบบไม่มีน้ำหนัก หน้าที่หลักคือคอยจ้องหยิบเรื่องหยุมหยิมมาขยาย เห็นอะไรแวบเดียวก็ลุยทันที ไม่มีการหาข้อมูลเพิ่มเติมให้ชัดเจน จะเป็นเรื่องน่าเสียดายไม่น้อยเพราะในระบอบรัฐสภานั้นจำเป็นต้องมีฝ่ายค้านไว้ทำหน้าที่ตรวจสอบและขาดอำนาจรัฐบาล เชื่อว่าถึงจุดหนึ่งฝ่ายค้านต้องทบทวนและปรับกระบวนใหม่ ปรับตัวผู้นำให้มีความเป็นผู้ใหญ่ เพื่อกลับมาเป็นขวัญใจประชาชน ไม่ใช่กลายเป็นยุคพัดลมยังส่ายหน้าด้วยรู้สึกว่ายังเป็นผู้ใหญ่กว่าอีก